สวัสดีครับชาว Seven Knights น่าจะเริ่มมีคนลง มังกรชั้น 10 กันได้แล้วล่ะ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรกันบ้าง โดยตัวหลักๆที่ผมใช้เนี่ยก็มักจะเป็นตัวฟรีคือมีราเชลมี เอสครับ ที่เราต้องทำจริงๆก็มีแค่เซอินเท่านั้น แล้วก็ไอ้พวกอีวานกับยูอิก็คงจะทำไม่ยากเนาะมันเป็นแค่ตัว rare ธรรมดา เนี่ยอันนี้คือผมลงไป100กว่ารอบนะครับ จริงๆอะผมชอบปล่อยค้างคืนไว้มากเลย เพราะว่าผมจะหา orb ที่มันเป็น 4 แล้วก็ 3 ครับ ผมจะหา orb แบบนี้บ่อย แล้วก็เอามาปั้น ของอีกทีหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผม จะพาไปดู เนี่ย ของก็ค่อนข้าง เยอะอยู่นะ คือเงินเนี่ย รวมขายของแล้วผมจะขาย orb ที่เป็น 2 option ทิ้งหมด ผมจะขาย 2 option ทิ้งหมดครับ ตรงนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ 1 ล้าน ประมาณ 1 ล้านเนาะเล่นไป 130 กว่าตาไม่มีแพ้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการจัดทีมครับ ไม่จำเป็นต้องเลเวล 40 ก็ได้นะ เลเวล 30 ผมว่าก็โอเคแล้ว ตอนที่ผมผ่านเนี่ยก็เลเวลแค่ 30 แต่เซอินเนี่ยควรจะต้อง เป็น 2 ดาวครับ ผมเพิ่งได้อีกตัวมาก็เลยเป็น 3 ดาว เซตที่ผมใช้เป็นเซตจุดอ่อน ถ้าใช้เซตตีบอสได้น่าจะดีกว่านี้นะ เพียงแต่ว่าผมลงแต่มังกรไง คือยังไม่ได้ไปปั้นทำตัวลงวัวลงไฮด้าเลย ก็เลยสามารถใช้ได้แต่เซตที่เป็นของ มังกรเท่านั้น ก็เลยใช้เซตจุดอ่อน ปั้นอัตราจุดอ่อนให้สูงที่สุดสักประมาณ 80 หรือ 70 78 ผมว่าก็น่าจะโอเคละ ของผมพอดีมันขึ้นมาครับ แล้วก็อัตราคลีเนี่ยสัก 40-50% ผมว่าน่าจะโอเค คือของไอเทมของผมเนี่ยยังไม่เป๊ะมากนะ ใส่คลีอันนึง ใส่จุดอันนึง แล้วก็ ชุดเนี่ยของผมเน้นไปที่เพิ่มอัตราจุดอ่อนให้มันถึง 80 แล้วก็มีเพิ่ม damage มีลด damage ไปด้วยจริงๆ ลด damage จะเปลี่ยนเป็น full attack ก็ได้นะ แล้วแต่ ไอตรงเนี้ยควรจะต้อง up ครับ up skill กับ passive แต่ว่าไอ้ basic attack เนี่ยไม่ต้องก็ได้นะ แต่ว่ามันสุ่มไง ก็เราก็ไม่รู้ ส่วนลาเชลครับผมเน้นยืนถึก เพราะว่า ลาเชลเราไม่ใช่เป็นตัว damage เราเป็นตัวแจก debuff ครับแจก debuff แล้วก็ใช้ ลดพลังป้องกันเพิ่ม damage กายภาพ ที่สำคัญเลยคือยูอิ เนี่ยจะเป็นตัว ฮิวของเรา ควรจะอัพให้เต็ม เน้นที่เลือดเป็นหลักครับเพื่อที่จะได้ฮิวแรงอีวานเนี่ยอีวานของผมยังใส่แค่ ของ2ชิ้นยังไม่ใช่4เต็มที่นะครับ S ของผมพอดี เน้นยืนแรงด้วยแล้วก็ damage ด้วย ของผมก็เลยมีอัตรา crit ไว้หน่อยนึงคือจริงๆเนี่ย เราไม่ได้ damage จาก S หรอกโหมดนี้เราเน้น damage จากเซอินเป็นหลัก ก็ S กับลาเชลขอให้มันยืนได้แล้วก็มียูอิ ขอให้ฮิวแรงๆ แล้วก็อีวานของผมเนี่ยเพิ่มพลังป้องกันครับ เพื่อที่จะ buff เกราะได้แรงๆ ทีนี้เรามาดูการจัดลำดับ skill บ้างการจัดลำดับ skill เนี่ยผมจะเอาอีวานเปิดโลกก่อนเพื่อที่จะ save ตัวฝั่งเราให้มันตายยากๆครับแล้วค่อยนกไฟเพื่อลดพลังป้องกันซะแล้วก็บวก debuff ไฟไหม้ไปด้วยแล้วก็เซอินตามครับ และหลังจากนั้นเราก็มาใช้ท่าจิ้มที่ติด เพลิงไหม้ครับเพื่อเพิ่ม debuff เซอินเพราะว่าเซอินเนี่ย มันจะตีแรง skill แรงเมื่ออีกฝั่งมีติด debuff ครับสัก4ขึ้นไป หลังจากใช้ นกไอจิ้มไฟไปแล้วผมก็ตั้งมาที่ heal เลยครับตอนนี้มันจะเป็นเวลาที่เหมาะแล้วที่จะ heal แล้วก็ไป skill เหลือๆก็คือผมไปตั้ง S แจก debuff เพิ่มความจริงไอ้ skill ตั้งแต่ลำดับ6 7 8 ไปเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะมันไม่ได้ซีเรียสแล้ว คือมันไม่ได้ใช้แล้วอะ หลักๆก็จะวนอยู่แค่ heal แค่นั้นเอง ก็คือประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมลองไปใช้ให้ดูเนาะ ลองเล่นให้อีกสักรอบหนึ่งซึ่งไอ้ตรงนี้ผมชอบฟาร์มค้างคืนมากครับ ทิ้งกล่องแจไว้สัก10กล่อง แล้วก็ปล่อยยาวๆไปเลยแล้วเราก็ไปนอนปิดเกมไปนอน
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
ตื่นมาของเพียบจริงๆ ใช้เวลาผ่านน่าจะประมาณสัก3 นาที
ย่า
ตอนนี้มันจะยังแรงไม่มาครับเพราะ debuff มันยังไม่เต็ม
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
เนี่ยสังเกตตัวเราเลือดจะเริ่มลดแล้วครับ เป็นเวลาเหมาะที่จะ heal skill เซอิน skill เซอินจะใช้ได้ละ เลือดเริ่มลด skill เซอินยังไม่มา เราใช้โล่ก่อน เซอิน skill
ดอกไม้ไฟเริงระบำ
ดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
เนี่ยเราเริ่มลดเยอะแล้วครับ
3 4 ตึ้งตึ้งตึ้งปั๊มปั๊มปั๊ม
ใครจะปั้นเอสถึกกว่านี้ก็ได้นะ
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
เอสผมเริ่มจะใกล้ขีดจำกัดละ
จงหายไปซะ
มังกรน่าจะตายก่อน ตายเอสตายเว้ย ไม่เป็นไร มีราเชลลงเกาะ
พูดสังหาร
จบ
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
อุ้ยของดี เอ้ยมีป้องกัน เนี่ยมาดูของคือผมเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะคือชอบฟาร์มมังกรทิ้งไว้ตอนกลางคืนน่ะเพราะว่ามังกรมันใช้เวลานานไงก็ทิ้งกล่องไว้สัก10กล่องแจไว้สัก10กล่องอะไรแบบเนี้ยกำลังดี กำลังดีเลยคือจะขายที่เป็น off 2ทั้งหมด ส่วน off 3 off 4ที่ off มั่วมากๆเนี่ยผมก็อาจจะขายทิ้งเหมือนกันค่อยๆมาทยอยคัดออกไปครับคือของมันเยอะมากจริงๆ เวลาเราฟาร์มได้แล้วเนี่ยคือยาวๆยาวๆเลย อัศวินเนี่ย
อ่อนหัดเสียจิต
ที่ผมใช้
ภารกิจเสร็จสิ้น
เซอินก็อย่างที่บอกไปผมใช้เซตจุดอ่อนเพราะว่าผมยังไม่ได้ปั้นตัวไว้ลงวัวกับไฮด้าก็เลยลงไม่ได้เลยต้องใช้ของที่เป็นเซต มังกรเนาะ เอสเนี่ย
อยากลองดีก็เข้ามา
ถ้าจะปั้นให้ถึกกว่านี้ก็คงจะดี เพียงแต่ว่าผมเอาไว้ลงหอมันก็เลยต้องมี damage บ้างไม่งั้น ไปลงหอแล้วมันให้ damage แบกตัวเดียวมันไม่ไหว ผมก็เลยปั้น S แบบนี้ ใครจะปั้นให้ถึกเพื่อไว้ยืนมังกรก็โอเคครับก็ดีเหมือนกัน
สูงศักดิ์และสง่างาม
ส่วนลาเชลเนี่ยส่วนใหญ่ของผมเอาถึกทั้งนั้น ก็เลยไม่มีปัญหามันเลยยืนได้ค่อนข้างจะสบาย แต่สำคัญเลยคือยูอีเนี่ย
เฮ้ยเย้ สนุกจังเลย
ต้องเลือดเยอะๆ เข้าไว้ เลือดเยอะๆเข้าไว้ครับเพื่อที่เราจะได้ heal แรงๆ skill heal ของมัน heal ตามค่า max HP ของผู้ใช้ ไม่ได้ heal ตามพลังโจมตีเวทแบบเมื่อสมัยภาคแรกนะครับ ดังนั้นเราต้องเล่น max HP ถ้าคุณต้องการให้ heal แรง ส่วนอีวานเนี่ยมันถึกอยู่แล้ว
ออกไปประจนภัยกันไหม
แล้วก็ใส่เซตป้องกันเพื่อที่ เวลาเราใช้โล่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนะครับขึ้นอยู่กับพลังป้องกันของผู้ใช้ดังนั้นเราต้องเล่นเซตป้องกันครับมันจะทำให้ตัวมันยิ่งถึกเข้าไปอีก แล้วเลือด มันก็เยอะอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่จำเป็น ที่จะต้องปั้นอะไรมากมายแต่ถ้าปั้นได้ก็ดีเพราะว่ามันก็จะเสกเกราะที่ดีกว่าเดิมแต่ตอนนี้ผมเอาไปลงกับพวก ตัว arena ค่อนข้างเยอะ คือเอาไปลงปลดช่องตัว arena ค่อนข้างเยอะก็เลยยังไม่ว่างมาปลดให้ตัวนี้จริงๆก็อยากปลดไอซิกนี่เหมือนกันแต่ว่าผมไปปลดแท
เชื่อใจฉัน อ่อนหัดเสียจริง
โออะไรพวกนี้แล้วก็พวกตัว arena ทั้งหลายแหละ
การอย่างรู้ขึ้นอยู่กับจิตใจ
ก็เลยยังไม่ได้
อืม
ปลดอีวานเพราะยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นที่จะต้องปลดเท่าไหร่ อ่ะตัวก็คือประมาณนี้เนาะสามารถเอาไปลองกันได้เดี๋ยวพอในอนาคตผมปั้นตัวไว้ดีกว่านี้ถ้าใครมีบิสกิตผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะ ถ้ามีบิสกิตเนี่ยจะสบายเลยครับ
ยินดีต้อนรับจ้า
ตัวที่แนะนำเนี่ยคือตัวนี้ครับ แต่ผมยังไม่มีไง คือมันลดพลังป้องกันมันใช้แทน S ได้ครับแล้วก็อันเนี้ย มัน ขจัด buff เหรอ คือไอตัวบิสกิตอะถ้าเดี๋ยวพอเป็น ข้ามขีดจำกัดขั้น2นะ
ต้องการทราบข้อมูล
ข้ามขีดจำกัดขั้น2ผมให้ดูอันนี้
เป็นไงล่ะ ฝีมือฉัน
พอข้ามขีดจำกัดขั้น2เนี่ยมันจะลดพลังโจมตีการโจมตีความลดความแรงอะแหละ skill 5เป้า มังกรเราจะโดนเบาลง พอนึกออกเนาะมังกรเราจะโดนเบาลง S ที่ตายจะกลายเป็นไม่ตายแต่จริงๆพอมาใส่ไอ้บิสกิตผมว่ามันไม่น่าจะตายหรอกคือค่าความสามารถผมว่าเลือด ป้องกันมันน่าจะเยอะกว่าชาวบ้านปะ
แวะเป็นไงล่ะฝีมือฉัน
อุ้ยป้องกันก็เยอะอยู่นะ
มีเป้าหมายแล้วหรือยังคะ
อันนี้คือตัวสายเวทป้องกัน400เลือด 2,300
เป็นไงล่ะ ฝีมือฉัน
บิสกิตเลือดเยอะกว่าครับเลือดต้อง 3,200 ป้องกันก็เยอะกว่า ค่อนข้างเยอะเลยดังนั้นไอ้ตัวนี้มันไม่ตายหรอกแล้วก็ พอข้ามขีดจำกัดขั้น2ปุ๊บ คือสบายเลยทีมนี่ยืนได้ผมน่าจะไปลง
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
11 12 13ได้เลยถ้ามีบิสกิตข้าม2ขั้นนะ แล้วก็ยังมี buff เพิ่มความแรงเป้าหมายบอสอีกเพิ่มอัตราจุดอ่อนอีกอัตราจุดอ่อนเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปปั้นขนาดนั้นก็ได้ เราจะยังไม่จำเป็นต้องไปปั้นขนาดนั้นแต่ว่า ตอนนี้ผมไม่มีไงบิสกิตก็เลยจำเป็นต้องที่ ปั้นอัตราจุดอ่อนให้สูงๆครับถ้าผมมีบิสกิตแล้วเดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนึงณตอนนี้คือใช้แบบนี้ไปก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ตัวฟรี S ก็แจกมาลาเชลก็แจกมาที่ต้องเปิดหาทำจริงๆก็มีแค่เซอิน
ต้องการทราบข้อมูลอะไรหรือเปล่าคะ
เท่านั้นเองอ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้แค่นี้ละกันสวัสดีครับ